สวัสดีครับ นิวดูโอไทม์รายงานข่าวครับ มีรายงานข่าวเข้ามานะครับ ว่าตอนนี้เขมรนะครับ ก็คือทหารเขมรที่ไอ้ทูตไปพูดอีกแบบนะครับ แล้วก็การกระทำอยู่ที่ชายแดนไปอีกแบบนะครับ ก็คือตอนนี้ทหารเขมรได้จัดเตรียมรถถังกำลังพลทุกอย่างนะครับ เตรียมไว้ตามตะเข็บแนวชายแดน แล้วก็เอาไว้ใต้หน้าผา ก็คือใต้ไอ้ตีนเขานะครับ ซึ่งเป็นที่หลบกระสุนปืนใหญ่ของไทยไว้นะครับ และทีนี้ตอนนี้นะครับก็คืออย่างเช่นอยู่ที่ปราสาทคนานะครับ ก็คือโอเค อยู่ที่ตัวปราสาทคนาอาจจะไม่มี อาจจะมีช่วงแบบไปอาจจะมีแค่คน แต่ว่าอยู่ใต้ไอ้ตีนเขาของปราสาทคนา มันจะมีกลุ่มทหารเขมรเป็นกองทัพอยู่ตรงนั้นนะครับ คือเป็นกลุ่มก้อนอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีพวกไอ้อาวุธหนักอยู่ไอ้ใต้ตีนเขาตรงนั้นนะครับ และตอนนี้เขมรมันจะใช้บทเหยื่อนะครับ ก็คือตัวเองเป็นประเทศเล็ก ก็คือใช้บทเหยื่อว่าก็คือโจมตี อาจจะโจมตีประเทศไทยก่อน แล้วก็เมื่อประเทศไทยจัดหนักคืน ก็อาจจะใช้จุดตรงนี้ก็คือแบบว่าเป็นประเทศที่เล็กโดนประเทศใหญ่เช่นประเทศไทยโจมตีก่อน ทีนี้ก็จะนำเรื่องนี้เข้าไปสู่เช่นศาลโลก หรือจะดึงชาติที่ 3 ชาติที่ 4 ชาติที่ 5 เข้ามา และตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลมีบทเรียนแล้ว ก็คงคิดว่าจะไม่ตกคำพูดของเขมรนะครับ ตอนนี้เขมรตอนนี้มันพยายามนะครับ ตอนนี้มันจะไม่ล่าถอยนะครับ เพราะว่าถึงจะปักหมุดเขตแดนยังไงมันก็ไม่ล่าถอยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยึดอยู่อย่างเดียวคือ 1 ต่อ 200,000 นะครับเขมรตอนนี้ เพราะฉะนั้นทัพไทยกับรัฐบาลก็ควรที่จะจัดการได้แล้วนะครับ ถ้าไม่จัดการก็อย่าให้เขมรมันล้ำเข้ามา ถ้าล้ำเข้ามาแล้วก็ต้องแบบว่าปังไปเลยนะครับ ก็คือไม่อยากให้เขมรเข้ามาก้าวก่าย ก็คือแม้กระทั่งอยู่ไอ้อะไรนะ อยู่ประชุมออกตาวาที่เกี่ยวกับทุ่นระเบิด เขมรก็นำเอกสารปลอมด้วยซ้ำเอาไปยื่น แต่ว่าของไทยเนี่ยมันมีของจริง มันมีหลักฐาน มีทุกอย่างเป็นที่ประจักษ์ เขมรมันก็ยังเถียง มันก็ยังไอ้ออกมาโต้คัดค้านตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตรงที่ชายแดนไอ้ตรงสระแก้ว ไอ้ตรงสระแก้วศรีสะเกษเนี่ยเตรียมไว้เลยนะครับ ผมว่า เพราะว่าตอนนี้ทหารเขมรเตรียมตัวไว้แล้ว แล้วก็เตรียมเสร็จแล้ว รอแค่การปะทะ มีลูกปืนลูกใดลูกหนึ่งแค่นั้นเอง ที่จะต้องบินไปบินมา และหลังจากนั้นมันจะเกิดการปะทะ แล้วก็เขาก็จะใช้บทเหยื่อ เพราะฉะนั้นไทยมีประสบการณ์แล้วห้ามหลงกลเด็ดขาด ก็มีรายงานข่าวเข้ามาเท่านี้นะครับ จากสำนักงานข่าวแห่งหนึ่งนะครับ ที่รายงานเข้ามา ก็นิวโอไทม์รายงานข่าว